ถ้าเกิดว่าน้องนั้นมีใจก็ยกทางซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักดีๆยกขวาอีกทีละกัน You're dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กันเลยยาอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่า ที่เขาบอกว่าพี่เป็นเสือเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าถูกใจน้องจริงอันนี้น่ะเลี้ยวถึงได้ตามมาตื้อยอมรับก็ได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เจอหนูมันต้องการแค่อยู่เจอรักไม่รักช่วยบอกให้รู้ยกที่สิหนูทำใจให้กันถ้าเกิดว่าน้องนั้นมีใจก็ยกทางซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักดีๆยกขวาอีกทีละกัน You're dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กันเลยยาอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่าที่เขาบอกว่าพี่เป็นเสือเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าถูกใจน้องจริงอันนี้น่ะเลี้ยวถึงได้ตามมาตื้อยอมรับก็ได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เจอหนูมันต้องการแค่อยู่เจอรักไม่รักช่วยบอกให้รู้ยกที่สิหนูทำใจให้กัน
นี่มานั่งตรงนี้มา อย่าเหยียบอย่าเหยียบไอ้นี่ เหยียบลูกแม็ก นะ เอานี่ก่อน เอาเลย